บ่อแช่ว่านเนี่ยก็เป็นพิธีกรรมทางความเชื่อทางไสยศาสตร์ของไทยที่มีการนำว่านเนี่ยชนิดต่างๆมาแช่ในบ่อน้ำแล้วให้ผู้เข้าร่วมพิธีกรรมเนี่ยลงไปนอนแช่ในบ่อเพื่อเสริมสิริมงคลคงกระพันหรือรักษาโรคภัยไข้เจ็บโดยมีความเชื่อว่าผู้ที่ได้ผ่านพิธีกรรมนี้เนี่ยก็จะอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดจากอันตรายและมีโชคลาภพิธีกรรมแช่ว่านน่ะมีต้นกำเนิดมาจากสำนักเขาอ้อจังหวัดพัทลุงซึ่งเป็นสำนักที่มีชื่อเสียงด้านไสยเวทมาอย่างยาวนานเชื่อกันว่าการแช่ว่านเนี่ยเป็นหนึ่งในวิชาที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโดยมีจุดหมายเพื่อเสริมสร้างพลังอำนาจและความคงกระพันให้กับผู้เข้าร่วมพิธีกรรมว่านที่ใช้ในพิธีกรรมเนี่ยจะต้องเป็นว่านชนิดต่างๆที่มีความเชื่อว่าเป็นว่านที่มีฤทธิ์ทางด้านคงกระพันหรือทางด้านอื่นๆตามแต่ความเชื่อของแต่ละพื้นที่ผู้เข้าร่วมพิธีกรรมเนี่ยจะต้องไปนอนแช่ในบ่อน้ำที่มีว่านผสมอยู่เป็นเวลาตามที่กำหนดผู้ที่เข้าร่วมพิธีกรรมเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามข้อห้ามต่างๆที่